สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า นะครับผมมาพบกับรายการ I Love Math อีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับเป็น อี พี ที่ สี่สิบเจ็ด แล้วนะครับเรื่องของวันนี้ก็คือโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมนะครับ เราไปดูกันนะครับว่าโจทย์ปัญหาที่เราจะเจอกันมีลักษณะแบบไหนนะครับไปเริ่มดูกันเลยครับ มาดูโจทย์ข้อแรกเลยนะครับในกรอบสีเหลืองนะครับผม แปลงไม้ดอกครับรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับยาวด้านละ หกจุดเจ็ดห้า เมตรนะครับถ้าใช้ตาข่ายล้อมรอบแปลงดอกไม้นี้จะต้องใช้ตาข่ายยาวเท่าไหร่นะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็จะต้องสร้างนะครับรูปขึ้นมาเพื่อให้เราแบบคำนวณความยาวรอบรูปง่ายขึ้นเนาะคุณครูก็สร้างขนมเปียกปูนขึ้นมาหนึ่งรูปสีฟ้าๆนะครับผม เขาบอกว่าขนมเปียกปูนเนี่ยเป็นแปลงดอกไม้ที่ยาวนะครับด้านละ หกจุดห้า เอ้ย หกจุดเจ็ดห้า นะครับ คุณครูก็จะใส่เลขลงไป หกจุดเจ็ดห้า เมตร นะครับขนมเปียกปูนนะครับทั้งสี่ด้านมันจะยาวเท่ากันหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วบนล่างซ้ายขวาเนี่ยยาว หกจุดเจ็ดห้า หมดเลยนะครับ หกจุดเจ็ดห้า เมตรนะครับ ทั้งสี่ด้านเลยนะครับเพราะว่าขนมเปียกปูนทั้งสี่ด้านมันยาวเท่ากันนะครับ คนนี้นะครับเขาต้องการใช้ตาข่ายล้อมรอบแปลงนะครับเวลาเอาตาข่ายมาล้อมรอบแปลงนะครับเขาก็จะล้อล้อมรอบตามความยาวรอบรูปของแปลงดอกไม้ทั้งสี่ด้านนั่นเองนะครับก็เหมือนกับหาความยาวของทั้งสี่ด้านรวมกันนั่นแหละเนาะ จะต้องใช้ตาข่ายยาวเท่าไหร่นะครับสิ่งที่โจทย์ถามเออขอโทษทีสิ่งที่โจทย์บอกมานะครับข้อมูลที่โจทย์ให้มาคืออะไรนะครับก็คือแปลงนะครับแปลงดอกไม้เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนที่ยาวด้านละ หกจุดเจ็ดห้า เมตรนะครับผม ส่วนสิ่งที่โจทย์ถามนะครับในข้อนี้ก็คือจะต้องใช้ตาข่ายมาล้อมรอบแปลงยาวเท่าไหร่นะครับก็คือเขาถามหาความยาวรอบรูปนั่นเองนะครับเขาถามหาความยาวรอบรูปของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ อ่ะเราก็จะมาคำนวณหาความยาวรอบรูปของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนกันนะครับ อ่ะ เริ่มเลยนะครับวิธีการหาคำตอบนะครับของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับเวลาเอาตาข่ายมาล้อมรอบนะครับก็คือความยาวรอบรูปของ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั่นเองนะครับ ความยาวรอบรูปของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับเราจะเอา หกจุดเจ็ดห้า ทั้งสี่ด้านมาบวกรวมกันก็ได้นะครับหรือนะครับ เอานะครับสี่ไปคูณกับความยาวหนึ่งด้านก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าทุกด้านมันยาวเท่ากันหมดเลยแล้วก็เอาสี่มาคูณได้เลยนะครับสี่คูณความยาวหนึ่งด้านก็คือ หกจุดเจ็ดห้า นะครับ สี่คูณ หกจุดเจ็ดห้า นะครับ ได้เท่าไหร่เอ่ยนะครับ เรามาทดทางด้านบนหัวครูเลยแล้วกันนะครับ หกจุดเจ็ดห้า นะครับเอาจุดออกไปก่อนก็ได้นะครับแล้วก็คูณสี่นะครับ สี่ ห้า ยี่สิบใส่ศูนย์ทดสอง สี่ เจ็ด ยี่สิบแปดทดสองเป็นสามสิบใส่ศูนย์ทดสามครับ สี่ หก ยี่สิบสี่นะครับทดสามเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับอ่ะแล้วก็พอเรานะครับคูณเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมใส่จุดคืนด้วยเมื่อกี้ หกจุดเจ็ดห้า มีทศนิยมสองตำแหน่งนะครับคำตอบของเราก็ต้องทำให้มันเป็นสองตำแหน่งด้วยก็คือ ศูนย์ ศูนย์และจุดนะครับก็ได้เป็น ยี่สิบ เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ เมตรนะครับ คำตอบครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเราจะต้องใช้ตาข่ายนะครับ ยี่สิบเจ็ด เมตรนั่นเองนะครับถ้าสมมติว่าทศนิยมมันเป็นจุดแล้วก็ตามด้วยเลขศูนย์ ศูนย์อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับนักเรียนไม่ต้องเขียนตัวทศนิยมก็ได้ตอบแค่ยี่สิบเจ็ดได้เลยนะครับ หรือใครทำอีกวิธีหนึ่งนะครับเอา หกจุดเจ็ดห้า นะครับมาบวกกันทั้งสี่ตัวก็จะได้คำตอบเป็นยี่สิบเจ็ดเช่นเดียวกันนะครับผม ข้อต่อมานะครับในกรอบสีออกฟ้าๆม่วงๆนี้นะอ่ะเริ่มเลยนะครับปุ๋ยนะครับเย็บผ้าลูกไม้นะครับติดรอบผ้าเช็ดมือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับผืนหนึ่งนะครับใช้ผ้าลูกไม้ทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับผ้าเช็ดมือนี้จะยาวด้านละกี่เซนติเมตรนะครับ ก่อนอื่นเลยคุณครูก็จะวาดนะครับผ้าเช็ดมือนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านทั้งสี่ด้านมันก็จะยาวเท่ากันใช่ไหมครับ เสร็จแล้วนะครับ อ่าไอ้น้องอุ๋ยเนี่ยนะครับเขาจะเอานะครับผ้าลูกไม้มาเย็บนะครับรอบๆผ้าเช็ดหน้าผืนนี้นะครับอ่าคุณครูจะลองวาดให้ดูคิดซะว่าไอ้เส้นหยึกหยักเนี่ยคือผ้าลูกไม้นะครับ ผ้าลูกไม้เอามาล้อมรอบผ้าเช็ดมือนี่นะครับอ่ามันก็เปรียบเสมือนความยาวของทั้งสี่ด้านนั่นเองใช่ไหมครับเอามาบวกรวมกันมันก็คือความยาวรอบรูปนะครับซึ่งเขาบอกมาแล้วนะครับว่าผ้าลูกไม้ที่คุณครูเอามาหยึกหยักล้อมรอบเนี่ยมันยาวทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ สิ่งสิ่งที่โจทย์ให้เรามานะครับก็คือผ้าลูกไม้นะครับติดรอบรอบผ้าเช็ดมือเนี่ยทั้งหมดนะครับใช้ผ้าลูกไม้ไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนนะครับ ส่วนสิ่งที่โจทย์ถามของเรานะครับ สิ่งที่โจทย์ถามของเราก็ไปดูบรรทัดสุดท้ายนะครับ ส่วนสุดท้ายของบรรทัดก็คือผ้าเช็ดมือยาวด้านละเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ข้อนี้เขาบอกความยาวรอบรูปมาแล้วนะครับบอกผ่านไอ้ผ้าลูกไม้ใช่ไหมครับวิธีการคิดนะครับเราก็จะนำนะครับความยาวรอบรูปของผ้าลูกไม้เนี่ยทั้งสี่ด้าน นะครับ มาหารนั่นเองนะครับมาหารสี่เพื่อจะได้รู้ว่าแต่ละด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปนี้มันยาวเท่าไหร่นะครับ ความยาวรอบรูปก็จะได้เท่ากับนะครับข้อนี้เขาบอกมาแล้วคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ หารด้วยสี่นะครับหารด้วยสี่นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหารสี่ได้เท่ากับเท่าไหร่นะครับ มาลองตั้งทดดูนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับคุณครูทดทางด้านขวานะ หารสี่นะครับสี่อะไรได้สิบเจ็ดนะครับใกล้เคียงที่สุดก็คือสี่ สี่ สิบหกครับ ลบกันเหลือหนึ่งดึงศูนย์ลงมานะครับสี่อะไรได้สิบ ใกล้เคียงที่สุดก็คือสองครับสี่ สองเป็นแปดลบกันเหลือเศษสองนะครับเติมจุด อ่ะแล้วใส่เลขศูนย์ สี่อะไรได้ยี่สิบ สี่คูณห้านะครับพอดีเลยนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับข้อนี้คำตอบนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหารสี่ก็ได้เท่ากับ สี่สิบสองจุดห้า นั่นเองนะครับสรุปนะครับ สี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือผ้าเช็ดมือนะครับยาวด้านละ สี่สิบสองจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ลองตรวจสอบคำตอบดูคุณครูจะลองใส่ สี่สิบสองจุดห้า ลงไปทั้งสี่ด้านของจัตุรัสเลยนะครับ สี่สิบสองจุดห้า แล้วนำ สี่สิบสองจุดห้า เนี่ยทั้งสี่ด้านมารวมกันนะครับซึ่งคุณครูลองบวกแล้วนะครับมันได้เท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบพอดีเลยนะครับแสดงว่าเราทำถูกนะครับเป็นการตรวจสอบแล้วก็เช็คคำตอบนะครับ ไปดูข้อถัดไปกันเลยนะครับ ข้อต่อมานะครับกระดาษรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่งนะครับมีความยาวรอบรูปนะครับ เอ่อเท่ากับหกสิบเซนติเมตรนะครับหากด้านที่สั้นที่สุดมีความยาวสิบเซนติเมตรจงหาด้านที่ยาวที่สุดว่ามีความยาวเท่าไหร่นะครับผมก่อนอื่นเลยวาดรูปก่อนนะครับข้อนี้เขาบอกว่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเขาบอกความยาวรอบรูปมาแล้วนะครับคำว่าความยาวรอบรูปก็คือเอาสี่ด้านมารวมกันนะครับสี่ด้านรวมกันได้หกสิบนั่นเองนะครับบนล่างซ้ายขวาบวกกันอ่ะต้องได้หกสิบนะครับ เขาบอกว่าด้านที่สั้นที่สุดนะครับยาวสิบเซนติเมตรนะครับ อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับนักเรียนเอาคำว่าด้านที่สั้นที่สุดยาวสิบเซนเนี้ยมาดูในรูปนี้ก่อน นะครับมาดูในรูปตามลูกศรที่คุณครูชี้มานะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้ามันจะประกอบไปด้วยด้านกว้างครับ กับด้านยาวนะครับ ด้านกว้างอ่ะมันจะสั้น ด้านยาวมันจะยาวกว่าด้านกว้างนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วกว้างก็คือบนกับล่างใช่ไหมครับมันจะยาวเท่ากันเนาะด้านกว้างนะครับคำว่าด้านที่สั้นที่สุดก็คือด้านกว้างนั่นเองแสดงว่าเขาแอบบอกเรามาว่ากว้างคือสิบนั่นเองนะครับ กว้างเท่ากับสิบเซนนะครับ ข้างบนเป็นกว้างสิบเซนด้านล่างก็ต้องเป็นกว้างสิบเซนเช่นเดียวกันนะครับ สิ่งที่โจทย์นะครับบอกเรามาอีกนะครับก็คือความยาวรอบรูปนั่นเองนะครับความยาวรอบรูปคือหกสิบเซนความยาวรอบรูปก็คือเอาทั้งสี่ด้านมาบวกกันนะครับ อ่ะตอนนี้เรารู้แต่ด้านกว้างใช่ไหมครับวิธีทำของเรานะครับก็คือ นะครับวิธีทำ เขาอยากรู้ว่าด้านยาวยาวเท่าไหร่ก็คือซ้ายกับขวายาวได้ละเท่าไหร่นะครับ เราก็นำความยาวรอบรูปนะครับ ความยาวรอบรูปนะครับ ลบกับด้านกว้างทิ้งนะครับ เพราะว่าเรารู้ด้านกว้างแล้วนะครับ ความยาวรอบรูปมันคือหกสิบเซนติเมตรนะครับลบกับด้านกว้างซึ่งด้านกว้างมีสองด้านก็คือบนกับล่างนะครับบนกับล่างข้างบนสิบเซนข้างล่างสิบเซนรวมเป็นยี่สิบนะครับอ่าหกสิบลบยี่สิบก็ได้เท่ากับสี่สิบเซนติเมตรนั่นเองนะครับอ่าแสดงว่าด้านยาวทั้งสองด้านซ้ายกับขวาเนี่ย รวมกันได้เท่ากับสี่สิบเซนนะครับผม แต่ว่านะครับ อ่าเราอยากจะรู้แค่ด้านเดียวนะครับด้านยาวหนึ่งด้านนะครับ ด้านยาวหนึ่งด้านนะครับจะนะครับนำนะครับสี่สิบที่เราคิดไว้เมื่อกี้มาหารสองได้เลยเพราะว่าด้านยาวมันมีสองด้านเราอยากรู้ด้านเดียวเราก็จับมาหารสองนะครับสี่สิบหารสองก็เท่ากับยี่สิบเซนติเมตรนั่นเองนะครับอ่ะสรุปคำตอบนะครับ ข้อนี้นะครับตอบก็คือนะครับ ด้านยาวนะครับ ด้านที่ยาวที่สุดก็คือด้านยาวยาวด้านละนะครับยี่สิบเซนติเมตรนะครับ ลองมาตรวจคำตอบดูนะครับ ถ้ากว้างมันเป็นบนบนล่างเป็นสิบกับสิบด้านซ้ายกับขวาต้องเป็นยี่สิบกับยี่สิบอ่ะนักเรียนลองบวกกันดูนะครับยี่สิบบวกสิบบวกยี่สิบบวกสิบนะครับทั้งสี่ด้านรวมกันปุ๊บมันได้หกสิบตามที่โจทย์ให้มาพอดีแสดงว่าเราทำถูกนะครับเป็นการเช็คคำตอบเหมือนเดิมเลยนะครับสรุปด้านยาวยาวยี่สิบเซนนะครับ ข้อต่อมานะครับ สนามรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับกว้างเจ็ดสิบเมตรยาวหนึ่งร้อยห้าเมตรนะครับทำรั้วลวดหนามล้อมรอบโดยเว้นส่วนที่เป็นประตูยาวสองเมตรนะครับถ้าขึงรั้วลวดหนามสี่ชั้นจะต้องใช้ลวดหนามยาวทั้งหมดเท่าไหร่นะครับโจทย์ค่อนข้างยาวมากเลยนะครับก่อนอื่นเลยข้อนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากคุณครูก็จะวาดมุมฉากขึ้นมา อันนี้นะครับเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากที่เป็นสนามนะครับเขาบอกว่าด้านกว้างยาวเจ็ดสิบด้านกว้างก็คือด้านสั้นนะครับก็คือบนกับล่างเหมือนเดิมนะครับคุณครูให้มันเป็นเจ็ดสิบเมตรทั้งบนและล่างเลยนะครับ อ่ะแล้วก็ด้านยาวยาวหนึ่งร้อยห้าก็คือซ้ายกับขวานะครับ อ่ะซ้ายกับขวายาวหนึ่งร้อยห้านะครับทำรั้วลวดหนามนะครับโดยนะครับเว้นส่วนที่เป็นประตูไว้สองเมตรนะครับเวลาเขาจะเอารั้วมาล้อมรอบนะครับ เราจะต้องมีทางเข้าเพื่อจะได้เราจะได้ไม่โดนหนามเกี่ยวใช่ไหมครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับคุณครูขออนุญาตหาความยาวรอบรูปข้อนี้ก่อนนะครับ วิธีทำนะครับหาความยาวรอบรูปก่อนเนาะ ความยาว รอบรูปนะครับ ก็จะได้เท่ากับเอาทั้งสี่ด้านมาบวกกันนั่นเองก็จะได้เจ็ดสิบบวกเจ็ดสิบอ่ะอันนี้คือด้านกว้างก็เอาด้านยาวมาบวกกันด้วยนะครับหนึ่งร้อยห้าบวกหนึ่งร้อยห้านะครับ เจ็ดสิบบวกเจ็ดสิบนี่ได้หนึ่งร้อยสี่สิบอ่ะคุณครูขอทดไว้ก่อน หนึ่งร้อยห้าบวกหนึ่งร้อยห้านี่ได้สองร้อยสิบนะครับ อ่าก็ได้หนึ่งร้อยสี่สิบบวกสองร้อยสิบนะครับ ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่สามร้อยห้าสิบเมตรนั่นเองนะครับแสดงว่าสนามเนี่ย ทั้งสี่ด้านของสนามรวมกันอ่ะมันได้สามร้อยห้าสิบเมตร แต่ว่าข้อนี้ สนามอ่ะมันไม่ได้ล้อมรั้ว ครบใช่ไหมครับมันจะต้องเว้นช่วงที่เป็นประตูไว้นะครับการเว้นไว้ก็คือการที่ไม่ทำลวดหนามก็คือการที่ไม่เอา ไม่เอากี่เอ่อกี่เมตรก็คือไม่เอาอีกสองเมตรเราก็เอาสามสิบ สามร้อยห้าสิบขอโทษทีเอาสามร้อยห้าสิบที่เป็นความยาวรอบรูปแบบมาลบส่วนที่เป็นประตูทิ้งไปอ่ะ คุณครูทำประตูขึ้นมาตรงนี้แล้วกันทางเข้านะครับตรงนี้ทางเข้าเราจะไม่ล้อมรั้วนะครับเราก็เลยลบสองเมตรออกไปนะครับ ลบทางเข้านะครับ ก็คือเอาสามร้อยห้าสิบที่เป็นความยาวรอบรูปลบทางเข้าสองเมตรนะครับก็จะได้เท่ากับสามร้อยสี่สิบแปดเมตรนั่นเองนะครับ ซึ่งสามร้อยสี่สิบแปดเมตรตรงนี้มันก็คือความยาวที่เอา ลวดหนามมาล้อมหนึ่งรอบนะครับผมแต่ว่าข้อนี้นะครับเขาอยากล้อมรั้วลวดหนามทั้งหมดสี่ชั้นเลยก็คือสี่รอบนะครับ เราก็แค่นำสามร้อยสี่สิบแปดที่เราคิดไว้เมื่อกี้มาคูณสี่นั่นเองนะครับ ล้อมรั้วสี่รอบนะครับ ก็จะได้เท่ากับนะครับเอาสามร้อยสี่สิบแปดเนี่ยมาคูณสี่นั่นเองถ้าเขาอยากล้อมห้ารอบนักเรียนก็คูณห้าเข้าไปนะครับอ่ะทดครับสามร้อยสี่สิบแปดคูณสี่นะครับ สี่ แปด สามสิบสองใส่สองทดสาม สี่ สี่ สิบหกทดสามเป็นสิบเก้าใส่เก้าทดหนึ่ง สี่ สามสิบสองทดหนึ่งเป็นสิบสามนะครับคำตอบของเราได้เท่ากับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง เมตรนั่นเองนะครับ สรุปแล้วข้อนี้นะครับ อ่ารั้วลวดหนามที่ต้องใช้จริงๆแล้วนะครับเราจะต้องใช้ลวดหนามทั้งหมดนะครับ ยาว เอ่อ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง นั่นเองนะครับตอบ อ่าใช้ลวดยาว หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง เมตรนะครับ ขออนุญาตทวนอีกหนึ่งรอบนะครับในโจทย์ข้อนี้เนาะโจทย์เขาอยากจะรู้ว่า ในการเอา เอ่อลวดหนามมาล้อมรอบสนามอ่ะสี่รอบอ่ะจะต้องใช้ลวดหนามยาวเท่าไหร่ก็คือเขาให้เราหาความยาวรอบรูปอ่ะสี่ครั้งสี่ชั้นนั่นเองนะครับผมแต่ว่าโจทย์ที่พิเศษของข้อนี้ก็คือสนามนะในความเป็นจริงมันต้องมีทางเข้าใช่ไหมครับเขาก็เลยลบทางเข้าออกไปสองเมตรนะครับจากเส้นรอบรูปนะครับความยาวรอบรูปหนึ่งรอบอ่ะมันเป็นสามร้อยห้าสิบใช่ไหมเราก็เลยลบสองทิ้งไปเพราะว่าสองมันคือทางเข้านะครับมันเลยเหลือแค่สามร้อยสี่สิบแปดเมตร อันนี้คือหนึ่งรอบแล้วก็ข้อนี้เขาอยากรู้สี่รอบเลยเราเลยเอาหนึ่งรอบที่เป็นสามร้อยสี่สิบแปดไปคูณสี่ นะครับเราก็จะได้ความยาวของลวดหนามที่ต้องใช้ทั้งหมดนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะวันนี้สวัสดีครับ